สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดู เด่นอมตะบนล่างนะครับท่านผู้ชมทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูอมตะบนล่างนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมนำมาให้ 3 สูตรนะครับ ก็ปกติผมก็จะวิเคราะห์ให้นะครับว่าอันไหนเด่นบนเด่นล่างนะครับ ที่ผ่านมาก็ วิเคราะห์ผิดนะท่านผู้ชมนะ วิเคราะห์มันบนไปออกล่างล่างไปออกบนอย่างนี้ แต่ว่าสูตรนั้นยังเดินดีอยู่นะครับ ก็ งวดนี้ก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมนะ ผมก็จะยังวิเคราะห์อยู่ แต่ก็ท่านก็นำไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้า เวลามันหลุดแล้วก็ ไม่ต้องโทษคนโน้นคนนี้ท่านก็ไปวิเคราะห์เองนะครับ ส่วนผมก็จะวิเคราะห์เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเท่านั้นนะ ถูกผิดผมไม่ทราบนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรนะครับ เรามาดูอมตะบนล่าง 3 ตัวนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ สูตร 1 ใช้ ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ 4 ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก1นะครับ เป็นเด่น 3 ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรนี้เดินมา 29 งวดนะ ยังไม่หลุดนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยครับ นี่เป็นบนนี่เป็นล่างนะครับ อย่างกรณีนี้ก็คือไม่มาบนแต่ไปหน่วยล่างอย่างนี้นะครับ ทั้งหมด 29 งวดก็ยังไม่หลุด เรามาดูสถิติกันเลยแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ สูตรนี้นี่เป็นเด่น 3 ตัวนะท่านผู้ชมถือว่าเดินดีนะครับ 29 งวดนี่ ยังไม่หลุดนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูหาเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ เนี่ยครับงวดนี้เป็นงวดที่ 29 นะท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันนะครับว่า ผลรางวัลออก 5 6 3 นะครับ ล่างก็คือ 3 2 นะ ผลรางวัลออก 5 3 ล่าง 3 2 เราให้เด่น 4 6 7 นะครับ ก็มาที่หลัก 10 บนนะ ล่างนั้น32ไม่มาท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าถูกนะครับ ถือว่าถูกนะเป็นงวดที่29นะ ทีนี้เรามาคำนวณงวดที่30นะท่านผู้ชมนะงวดนี้งวดที่30สูตรนะครับ ร้อยบนร้อยบนก็คือ5 5บวกหน่วยล่างคูณ4หน่วยล่างก็คือ2 2 4 8 8บวก5ได้3เพราะฉะนั้นเด่นตัวแรกเด่น3 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6เด่นสูตรที่1นะเด่น บนล่างนะครับย้ำนะเป็นเด่นบนล่างมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ เด่น3 5 6 3 5 6นะครับสำหรับสูตรที่1นะงวดนี้เป็นงวดที่30นะครับขอให้เดินต่อและผมเชื่อว่าจะเดินต่อไม่บนก็ล่างมาแน่นอนท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูนะครับสูตรที่2นะครับ สูตรนี้ท่านผู้ชมเป็น เด่นบนล่าง3ตัวคู่คี่นะครับสูตรนะครับใช้หน่วยล่างคูณ2บวก10ล่างผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก2บวก2นะครับ สถิติก็เราใช้ตั้งแต่งวดที่ออก0 6 3แล้วก็09เป็นสถิติงวดแรกนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้28งวดยังไม่หลุดนะครับ28งวดยังไม่หลุดนะครับเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเด่นแค่3ตัวนะ28งวดนี่ถือว่า เดินดีเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ งวดที่28นะครับผลรางวัลออก5 6 3ล่าง3 2เราให้เด่นนะครับที่5 7 9นะครับ ก็มาที่5หลักร้อยนะ มาที่5หลักร้อยบนนะครับ ล่าง5 7ล่างไม่มานะ ล่างไม่มาท่านผู้ชมนะก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่28นะเนี่ยครับ5 7 9มาที่5นะลืมวงไปเลยนะ มาที่5นะครับ <coughs> มาที่หลักร้อยบนนะท่านผู้ชมนะ5นะครับเรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ งวดนี้หน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ2 2 2เป็น4บวก10ล่าง10ล่างก็คือ3 4บวก3ได้7เอา7นะ7ไปบวก2นะครับ7ไปบวก2ได้9 9บวก2ได้1 1บวก2ได้3เพราะฉะนั้นเด่นสูตรนี้นะครับเด่น913เป็นเลขคี่นะท่านผู้ชมนะ913บนล่างสูตร2เด่นบนล่างสูตร2เด่น913นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูสูตรที่3นะต้องขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่าเสียงรถอาจจะดังหน่อยเพราะว่าเป็น เขากำลังซ่อมรถกันอยู่นะก็ เดี๋ยวจะพยายามพูดเสียงดังๆหน่อยนะครับ เรามาดูสูตรที่3นะครับ10บนคูณ2บวกหน่วยบนคูณ2บวก10ล่างนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก2บวก1บวก1นะสูตรนี้ก็29งวดท่านผู้ชมยังไม่หลุดนะครับ มาทั้งบนและล่างนะครับเรามาดูสถิติกันก่อนผมใช้สถิติ งวดที่ออก979และก็61เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันสูตรนี้29งวด ก็ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมเป็นเด่น4ตัวนะครับมาดูสถิติกันเลยนะ ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมนะ โดยเฉพาะบนนี่เดินดีมากนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นงวดที่เนี่ยกับ29ผลรางวัลออก5 6 3นะครับล่าง3 2นะ เราให้เด่น3 5 6 7นะครับ3นี่มาทั้งหน่วยบนนะท่านผู้ชมนะ ครบ110หน่วยเลยนะครับเนี่ยครับ5 6 5 6 3ท่านผู้ชมมาครบ110หน่วย บนนะครับ110หน่วยบนนะ ก็คือ3 5 6เลยท่านผู้ชมนะ สูตรนี้เดินดีมากท่านผู้ชม ล่างมาที่หลัก10นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ เนี่ยครับ3 5 6นะ110หน่วยนะครับส่วนล่างก็มา10แม่นมากท่านผู้ชมสูตรนี้นะมาครบเลย110หน่วยนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับ10บนคูณ2 10บนก็คือ6 6 2 12บวกหน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็คือ3 3 2เป็น6บวก10ล่าง10ล่างก็คือ3 6บวก3ได้9 9บวก2ได้1นะ เอา1ไปบวก2นะครับ1บวก2ก็ได้เท่ากับ3 3บวก2ก็ได้5 5บวก1ก็ได้6 6บวก1ก็ได้7ท่านผู้ชมเด่นตัวเดิมนะท่านผู้ชมนะ เด่น3 5 6 7 3 5 6 7ผมเชื่อว่ามาแน่นอนท่านผู้ชมนะ มาแน่นอนไม่บนก็ล่างในทีนี้ผมมาจับ ชนให้นะท่านผู้ชมว่าทั้ง3สูตรนี้เด่นตัวไหนนะ เรามาดูเนี่ยครับ ผมใช้ดินสอดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผม จะได้ลบได้นะ สูตร1เด่น3 5 6สูตร2 9 1 3สูตร3 3 5 6 7เป็นบนล่างนะครับท่านผู้ชมนะ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับชนที่3นะ3นี้ชน3สูตรเลยนะครับเนี่ย1 2 3 5 5 2สูตรนะครับ1 2 6ก็2สูตร6ก็2สูตรนะ ให้ผมวิเคราะห์ตามข้อมูลที่ผมมีนะท่านผู้ชมนะถูกผิดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่านี่เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะ เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับก็ บนนะผมให้เด่นที่บนนะ บนนะครับผมให้เด่นที่2ตัวนี้นะ ล่าง ผมให้เด่นที่2ตีตัวนี้เหมือนกันท่านผู้ชม5นี่เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ เนี่ยครับ ชน3 3สูตร5 2สูตร6 2สูตรผมให้เด่นที่บนนี่5กับ6นะ ผมให้เด่นที่บนนี่5กับ6นะครับตัวชนนะครับ5 6ส่วนล่างผมให้เด่นที่3กับ5ท่านผู้ชม5นี่เด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับตามความคิดของผมนะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างส่วน3นี่ถ้ามาก็น่าจะไปล่าง6นี่ถ้ามาก็น่าจะไปบนนะ5กับ6เด่นบนล่าง3กับ5นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ตามข้อมูลตามสูตรของผมนะท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถ วิเคราะห์และพิจารณาตามข้อมูลที่ท่านมีนะครับเวลามันหลุดมาอะไรมาท่านจะต้องไม่ต้องไป โทษคนนู้นคนนี้นะโทษตัวเองที่วิเคราะห์ผิดนั่นแหละท่านผู้ชมนะผมนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์ให้แนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะถูกผิดผมก็ไม่ทราบนะเพราะเราไม่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรนะครับ นี่ก็เป็นอมตะบนล่าง3สูตรที่เดินดีมากๆท่านผู้ชมนะนำไปใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้หรือจะนำทั้ง3สูตรไปใช้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสูตรเดินดีมากทั้ง3สูตรนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอมตะบนล่าง3สูตรงวดวันที่1 เมษายน 2568 นำไปพิจารณา นำไปใช้อย่างระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมคลิปหน้าเรามาดูดับร้อยบน4สูตรนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ